โดนี่ดงนี่นั่นแอบจะลงไปละอย่าลงไปลึกแรง อย่าลงไปลึกแรง ใต้ใต้วิวไปให้พี่เลี้ยงแล่พี่เลี้ยงพี่เลี้ยงอย่าลงไปลึกแรงลงมาก่อน คืนมันเยอะคืนมันแรงไปอะไรลงมาแรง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 มาแล้วมาแล้วเร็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 ว อย่าลงไปลึกแรง จริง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  น้ำมาแล้ว มันกระสอบตรงนั้นนั่นแหละไปตรงนั้นมันกระสอบว่าไม่ลงไปลึกแรง ตรงนี้พ่อตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้พ่อ อย่าลงไปลึกแรง มามาแล้ว